สวัสดีครับ กระผมนายญาณกวีแก้ววงศ์เป็นครูที่ปรึกษาศูนย์ครอบครัวพอเพียงโรงเรียนสตูลวิทยา โรงเรียนสตูลวิทยาได้เข้าร่วมโครงการครอบครัวพอเพียงสู่สถานศึกษาและชุมชน ร่วมกับมูลนิธิครอบครัวพอเพียงมาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นปีที่หก กระผมมีความรู้สึกดีใจ และมีความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับมูลนิธิครอบครัวพอเพียง มีความภาคภาคภูมิใจที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดี มีจิตสำนึก มีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา และมีคุณธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นศาสตร์ของพระราชาของในหลวงรัชกาลที่เก้า สิ่งที่นักเรียนได้รับคือ เป็นคนดีของสังคม มีความเข้มแข็งในการกระทำความดีในท่ามกลางความสับสนและความอ่อนแอของสังคมในปัจจุบัน นอกจากนี้นักเรียนที่ร่วมทำกิจกรรมครบ สาม ปี จะได้รับใบรับรองบ่งบอกถึงความเป็นคนดีมีคุณธรรม และสามารถนำใบรับรองยื่นพอร์ตโฟลิโอเพื่อการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ เพราะฉะนั้นศาสตร์ของพระราชาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจึงมีความสำคัญในการพัฒนาคนในอันที่จะนำไปสู่การพัฒนาสังคม เพื่อความสุขที่ยั่งยืนของสังคมส่วนรวม กระผมในนามของศูนย์ครอบครัวพอเพียงโรงเรียนสตูลวิทยา ขอขอบคุณมูลนิธิครอบครัวพอเพียงที่ได้ให้การ สนับสนุนให้โอกาสเยาวชนและและนักเรียนโรงเรียนสตูลวิทยาในการเข้าร่วมทำกิจกรรมคืนคนดีสู่สังคมตามโครงการดังกล่าว ขอขอบคุณมากครับ